สำหรับคนที่เทรดหุ้นหรือเทรดหลักทรัพย์นะครับ ก็ต้องเรียนเรื่องแท่งเทียน ซึ่งแท่งเทียนนั้นสำคัญมากนะครับ แต่ที่สำนัก Reinhoon นะครับ พวกท่านไม่ต้องเรียนพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น bearish bullish trend pattern นะครับ doji hammer morning star อะไรต่างๆ พวกท่านไม่ต้องเรียนนะครับ บางครั้งเราก็ทำให้มันยากเกินไป เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามีวิธีการที่มันง่ายกว่านี้หรือเปล่า ให้ท่านเปิดกราฟหุ้นขึ้นมานะครับ แล้วใส่ indicator EMA 9 ขึ้นมา 1 เส้นนะครับคำว่า EMA 9 หมายความว่าอะไร หมายความว่าราคาเฉลี่ยย้อนหลัง 9 วัน โดยให้น้ำหนักวันท้ายๆมากกว่า ในรูปก็จะเป็นเส้นสีฟ้านะครับ เส้น EMA 9 จะสังเกตว่าช่วงนี้นะครับ แท่งเทียนนะครับ มันจะมีทั้งแดงแล้วก็เขียว เขียวก็คือวันที่หุ้นขึ้น แดงก็คือวันที่หุ้นลงนะครับ ท่านไม่ต้องสนใจสีนะครับ ท่านสนใจว่ามันอยู่ใต้เส้น EMA 9 นั่นคือขาลง สมมุติว่าเส้น EMA 9 นะครับราคา 10 บาทนะครับ ทีนี้ราคาแท่งเทียนเนี่ยที่มันอยู่ใต้ EMA 9 เนี่ยมันจะต้องถูกกว่า 10 บาทถูกไหมฮะ เพราะมันต่ำกว่า 10 บาท อาจจะเป็น 8 บาทหรือ 7 บาท นั่นหมายความว่าณเวลานี้คนยอมจ่ายที่ราคาถูกกว่าย้อนหลัง 9 วัน แสดงว่ามันไม่ค่อยดีไงฮะ คนก็เลยยินดีที่จะจ่ายในราคาถูกกว่า นั่นคือขาลง ถัดมาอีกระยะนะครับ กลุ่มแท่งเทียนนะครับขึ้นไปยืนเหนือเส้น EMA 9 ได้นะครับ หมายความว่าสมมุติว่าถ้าราคา EMA 9 10 บาทนะครับ แท่งเทียนเนี่ยที่มันสูงกว่า EMA 9 อาจจะเป็น 11 12 13 นะครับ หมายความว่าตอนนี้นะครับนักลงทุนยินดีจ่ายสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับแพงกว่าค่าเฉลี่ย 9 วันนะครับ แปลว่ามันเป็นขาขึ้น ถัดมาสักระยะนะครับ กลุ่มแท่งเทียนก็กลับไปอยู่ใต้เส้น EMA 9 อีกนะครับ อันนี้ก็คือขาลงนะครับขาลง ขาขึ้น ขาลงนะครับ จบคอร์สแท่งเทียน สวัสดีครับ